กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับผมเดิมแล้วครับผมวันนี้มีคุยก่อนเกมนัดชิง ucl นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับอินเตอร์มิลานนะครับก็ อาจจะได้ยินเสียงก่อสร้างนิดนึงขออภัยนะครับข้างบ้านทำอีกแล้วนะครับ <laughs> เนาะโอเคก็มานะครับเตะคืนนี้ตีสองนะครับผมมาดูความพร้อมของทั้งสองฝั่งนะครับเริ่มจากฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับก็ค่อนข้าง full team ครับมีคายวอลเกอร์คนนี้ที่เช็คฟิตนะครับผมอ้างอิงจาก WhoScored เนาะส่วนฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับก็มีหนึ่งคนมีสองคนที่เช็คฟิตครับคือมหิตยานกับอ่าจอคินโคเรอานะครับผม ใช่เนาะซึ่งอ่าผมคิดว่าคนที่แบบว่า สำคัญมากกว่าเนี่ยคือมหิตยานนะครับเนาะใช่เด็กเก่าแมนยูนะครับคนนี้เนาะก็ นะแต่ว่า น่าจะพร้อมแหละนะครับใช่น่าจะพร้อมแต่ว่าเออจะเป็นตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่จริงๆมหิตยานไม่ได้เป็นตัวจริงอยู่แล้วป่ะนะครับใช่เนาะนะถ้าเอาแบบว่าเออนะครับ ใช่แต่ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญนะที่แบบว่าเออพาอินเตอร์มาถึงรอบนี้เขาก็ยิงรอบที่แล้วอะไรเนี่ยนะครับ เนาะก็ เกมนี้นะครับคือเราดูแบบง่ายๆเนี่ยคือแมนซิตี้ดีกว่านะครับใช่ดีกว่าทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับเรื่องของโค้ชแผนการเล่นนะครับฟอร์มนะครับผมทุกอย่างครับใช่เกมรุกเกมรับอะไรเนี่ยแมนซิตี้ผมว่าดูดีกว่านะดูดีกว่าอินเตอร์นะครับเนาะแต่ว่า สิ่งที่อินเตอร์ได้เปรียบนะครับผมบอกเลยว่ามันคือเรื่องของ อ่าประสบการณ์นะครับในถ้วยนี้นะครับเนาะคือ อ่ายังไงอะแมนเชสเตอร์ซิตี้อะนะครับไม่เคยได้แชมป์อย่างที่ทุกคนรู้เนาะครับคือไม่เคยได้แชมป์ ucl เนาะนะครับแล้วก็อ่ามันยากเสมอแหละครั้งแรกนะครับคือถ้าแมนซิตี้ปีนี้ได้อะปีหลังๆมันน่าจะมาเรื่อยๆแหละนะครับใช่ถ้าไม่ได้แผ่วไปเนาะแต่ว่าเออนะคือต้องได้ครั้งแรกก่อนซึ่งยากที่สุดนะครับ ใช่ส่วนอินเตอร์เนี่ยเคยได้มาแล้วนะครับจำไม่ได้ว่าครั้งสองหรือเปล่านะครับผมจำไม่ได้เนาะนะครับใช่คืออินเตอร์แบบว่า เออเคยทำได้ไปแล้วถึงนักเตะในชุดนี้เนี่ยจะไม่ได้มีหลงเหลือมาจาก ชุดที่ปีที่ได้แชมป์เลยนะครับแต่ว่า ก็จะว่ามันคือทีมที่แบบเออนะครับมันคือแบบจะบอกว่ามันเป็นความแบบขลังอะไรก็ไม่รู้มันก็อาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเนาะแต่ว่าแบบมันน่าจะเป็นเรื่องของแบบความมั่นใจว่าแบบว่าอ่าอย่างเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้มันเนี่ย <coughs> นักเตะในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คงแบบอาจจะมีคิดในใจลึกๆแหละว่าแบบ <coughs> ว่าแบบว่าเออทีมเราไม่เคยได้เลยเราโอ้โหเราจะทำได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับเนาะใช่ก็อาจจะมีอยู่บ้างเนาะความคิดแบบนั้นแต่ก็แบบเออก็ต้องคิดว่าแบบต้องทำให้ได้ในวันนัดนี้ใช่ไหมนะครับแต่ส่วนฝั่งอินเตอร์เนี่ยก็คือจะไม่มีความคิดว่าแบบว่าเราไม่ทีมเราไม่เคยได้อะเออเพราะทีมเราเคยได้แล้วนะครับ ใช่เนาะเพราะฉะนั้นนั่นแหละนี่คือสิ่งที่อินเตอร์ได้เปรียบนะครับคือเรื่องของอ่า แบบประวัติศาสตร์ <laughs> นะครับใช่ซึ่งมันก็สำคัญในระดับหนึ่งนะเออนะครับใช่คือแบบว่า นะครับเนาะแต่ว่าเออแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดีดีกว่าจริงในนัดนี้นะครับเนาะถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะในนัดนี้นะครับจะได้เป็นอ่า triple แชมป์นะครับเนาะหรือว่า treble แชมป์นะครับใช่ก็คือแชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยที่เป็นถ้วยใหญ่ในประเทศตัวเองอะแล้วก็อ่ แชมป์ ucl นะครับก็จะได้เป็นอ่า treble แชมป์นะครับ ใช่เนาะส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยถ้าได้ถ้วยนี้เนี่ยก็จะเป็นสามแชมป์เหมือนกันนะนะครับแต่ว่าอาจจะเรียกว่าเป็นอ่า treble แชมป์ไม่ได้นะเพราะว่า treble แชมป์มันต้องเป็นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับใช่แชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยถ้วยใหญ่แล้วก็ แชมเปี้ยนลีกนะครับอินเตอร์เนี่ยได้บอลถ้วยในประเทศมาสองรายการนะครับบอลถ้วยถ้วยใหญ่กับถ้วยเล็กเนาะในประเทศนะครับ ใช่เนาะก็ถ้าได้ ucl ปีนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับอินเตอร์เนาะก็จะได้สามแชมป์นะครับแล้วก็เออนะครับใช่ล้มยักษ์ได้ล้มแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับเป็นทีมที่แบบเป็นรองแต่เป็นล้มเขาได้ก็จะโอ้ก็จะดูดีมากโหดมากนะครับ ใช่เนาะก็ ผมคิดว่านัดเนี้ยสูสีนะครับใช่เนาะสูสีเพราะมันเป็นนัดชิงด้วยนะครับใช่คือถ้าเทียบกันนะครับในมุมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ เทียบอินเตอร์กับแมนยูอะถามว่าใครยากกว่ากันอะผมว่า แมนยูยากกว่านะ <laughs> นะผมไม่รู้ผมพูดเข้าข้างทีมตัวเองด้วยนะแต่ว่าแบบแมนยูอะยากกว่าอินเตอร์อีกนะครับใช่เนาะแต่ว่าคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ผ่านมาได้ใช่ไหมแล้วก็แต่ว่านัดเนี้ยคือมันต่างจากนัดเจอแมนยูเพราะว่ามันคนละถ้วยกันนะครับใช่ คือเอาเป็นว่าทีมอะนะครับเนาะเทียบเทียบสองนัดเนาะนะครับนัดชิงเอฟเอคัพกับนัดชิงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับ เอาความยากของทีมอะ นัดชิงเอฟเอคัพยากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเอาความยากของถ้วยอะนะครับนัดนี้ยากกว่าอยู่แล้วนะครับใช่เนาะก็เลยผมคิดว่านัดนี้ก็คงสูสีแหละนะครับอาจจะ เป็นแนวแนวเดียวกับนัดชิงเอฟเอคัพก็คือแมนเชสเตอร์ก็ครองเกมเหนือกว่าแหละแต่ว่าอาจจะต้องลุ้นเหมือนกันนะครับในนัดนี้เนาะผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คงไม่ชนะสบายๆนะครับแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วแมนซิตี้น่าชนะได้นะครับ ใช่เนาะอินเตอร์อาจจะยื้อได้จนถึงต่อเวลาอะไรเนี่ยแต่คิดว่าผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะได้ครับใช่เนาะด้วยคุณภาพของแมนเชสเตอร์ซิตี้อะนะครับเนาะแต่ผมคิดว่าแบบนั้นเนี่ยคนที่เด่นคนที่แบบจะยิงประตูชัยอ่ะมันจะต้องไม่ใช่แบบพวกฮาแลนด์เดอะบอยกุนโดกันนี่ก็ไม่น่าใช่ผมคิดว่ามีโอกาสจะเป็นโรดี้สโตนอะไรแบบนี้นะนะครับใช่คนที่จะแบบทำประตูชัยหรือไม่ก็ตัวสำรองที่ลงมาโฟเดนอะไรแบบนี้นะครับใช่หรือไม่อาจจะเป็นดาวรุ่งที่แบบเออโคบาเมอร์เฟสเฟสเฟสส่งมาแต่ไม่น่าได้ลงหรอกนะครับเนาะเออมันก็ต้องแบบเป็นคนที่แบบแบบเนี้ยที่แบบเออจะมายิงประตูชัยได้นะครับผมคิดว่าจะเป็นแบบนั้นเนาะนะครับเนาะอันนี้ผมเดาเล่นๆนะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปกดแชร์กันเยอะแล้วก็ฝากเหมือนเดิมครับ Global Profession บริษัทจัดทัวร์ท่องเที่ยวจัดอบรมสัมมนา team building ทางในต่างประเทศสนใจกดลิงก์ในใต้ description นะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำหลังเกมครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ